มาดูเรื่องของการท่องเที่ยวค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาชวนนักท่องเที่ยวนะคะไปงานสงกรานต์เขาบอกว่าที่นี่แปลกแหวกแนวเน้นเปียกแบบมี LIFESTYLE กับ Vibe ค่ะที่ริมหาดชลาทัศน์วันไหนบ้าง สิบห้าถึงสิบหก เมษายนนี้เตรียมตัวให้พร้อมค่ะ ทางด้านนายพิพัฒน์ รัชกิจประการค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬามอบหมายการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทำงานร่วมกับเทศบาลนครสงขลาในการจัดงาน Amazing Thailand Fun Fest สองพันยี่สิบสาม at สงขลาค่ะวันที่ สิบห้าถึงสิบหก เมษายนนี้ณ ลานดนตรีหาดชลาทัศน์จังหวัดสงขลาภายใต้แนวคิดงานสงกรานต์ที่มากกว่างานสงกรานต์อ่ะตั้งหัวข้อแบบนี้อยากรู้เป็นยังไงต้องเตรียมตัวไปนะคะและที่สำคัญงานสงกรานต์สงขลาเขาบอกว่าปีนี้สนุกสุดๆโดยมุ่งหวังให้เป็นสงกรานต์ที่สร้างประสบการณ์ท่องเที่ยวที่ยอดเยี่ยมสำหรับนักท่องเที่ยวทุกคนนะคะซึ่งท่านบอกว่าในช่วงวันสงกรานต์หลายพื้นที่ก็จะมีการจัดงานสงกรานต์กันมากมายดังนั้นจังหวัดสงขลาก็มอบหมายให้ททท.ในการทำงานร่วมกับเทศบาลนครสงขลาจัดการจัดงานสงกรานต์ที่มุ่งเน้นในการสร้างประสบการณ์การท่องเที่ยวที่สุดแสนวิเศษสำหรับทุกคนพร้อมกับดึงจุดเด่นของจังหวัดสงขลาออกมานำเสนอให้กับนักท่องเที่ยวทุกคนด้วยจึงนำมาสู่งาน Amazing Thailand Fun Fest สองพันยี่สิบสาม at สงขลาค่ะซึ่งจะเป็นงานสงกรานต์ริมหาดชลาทัศน์ที่ไม่ใช่มีแค่การเล่นน้ำแต่คือการผสมผสานศิลปวัฒนธรรมกิจกรรม LIFESTYLE และเทศกาลอาหารสตรีทฟู้ดไว้ด้วยกันเพื่อให้งานสงกรานต์ของสงขลาเป็นหนึ่งในสงกรานต์ที่สร้างความสุขและสนุกกับนักท่องเที่ยวทุกคนนะคะสงกรานต์จังหวัดสงขลาเราจะเน้นเปียกแบบมีสไตล์แล้วก็ชิลไปกับ vibe ดีๆริมหาดชลาทัศน์ด้วยท่านบอกไว้แบบนี้นะคะทางด้านคุณวันชัยปริญญาสิรินายกเทศมนตรีเทศบาลนครสงขลาก็เปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่าต้องขอขอบคุณกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬารวมถึงททท.ค่ะที่ให้การยกระดับงานสงกรานต์ของจังหวัดสงขลาให้มีความยิ่งใหญ่มากขึ้นซึ่งพื้นที่ริมหาดก็จะมีหาดทรายที่ขาวสะอาดค่ะมีแนวต้นสนที่ร่มรื่นสวยงามรวมถึงมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามเชื่ออย่างยิ่งว่างานสงกรานต์จังหวัดสงขลาปีนี้จะเป็นหนึ่งในสงกรานต์ที่ยอดเยี่ยมของประเทศไทยและทำให้นักท่องเที่ยวทุกคนมีรอยยิ้มแล้วก็หลงรักจังหวัดสงขลาอย่างแน่นอนนะคะทางด้านคุณอภิชัย ฉัตรเฉลิมกิจรองผู้ว่าการด้านสินค้าและธุรกิจท่องเที่ยวการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.ค่ะก็บอกว่านโยบายจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะก็มีการทำงานร่วมกันกับทางเทศบาลนครสงขลาปีนี้อย่างที่บอกไปว่าจัดงานสงกรานต์ที่จะเน้นกระตุ้นการเดินทางข้ามภูมิภาคของนักท่องเที่ยวจากจังหวัดรอบๆหรือว่าจากส่วนไหนก็แล้วแต่มาที่จังหวัดสงขลาบ้านเราโดยจะขยายเวลาการพำนักของนักท่องเที่ยวที่ยาวนานมากขึ้นจนนำมาสู่การจัดงาน Amazing Thailand Fun Fest สองพันยี่สิบสาม at สงขลาค่ะภายในงานเขาบอกว่านักท่องเที่ยวทุกคนจะได้ รับความสนุกสนานในการเล่นน้ำริมหาดชลาทัศน์ค่ะ พร้อมสนุกสนานไปกับการฟังเพลง มีอาหารสตรีทฟู้ดเลิศรสและกิจกรรมเวิร์กช็อปสนุกแน่นอน มีในเรื่องของกิจกรรมที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของการจัดงานในครั้งนี้ก็คือนักท่องเที่ยวทุกคนจะได้ร่วมสาดน้ำไปกับโต้งทูพี แล้วก็มีดีเจราดรวมถึงกวินดูวาน แล้วก็มีวานแอนดอฟพร้อมศิลปินและดีเจอีกมากมาย เตรียมไปเปียกกันแบบมีสไตล์กันได้ที่ลานดนตรีหาดชลาทัศน์จังหวัดสงขลา สิบห้า แล้วก็ สิบหก เมษายนค่ะ เริ่มความสนุกกันตั้งแต่ สี่โมงเย็นเป็นต้นไปที่สำคัญงานนี้คุณผู้ชมไปฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแน่นอนอ่ะใครที่สนใจก็สามารถเตรียมตัวให้พร้อมคุณผู้ชม ไปดูซิว่าปีนี้สงขลาจะจัดงานสงกรานต์แบบไหน ชนิดที่นักท่องเที่ยวไปแล้วต้องมีรอยยิ้มและจะต้องกลับมาอีกอย่างแน่นอนนะคะ อันนี้ท่านก็การันตีไว้ว่าสนุกแล้วก็ไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะ มีทั้งดนตรี มีทั้งชายหาด มีทั้งหาดทรายสวยๆ มีน้ำทะเล มีความร่มรื่นของแนวทิวสนต่างๆ มีสตรีทฟู้ดที่เรียกว่าอร่อยแน่นอน คัดสรรมาอย่างดีเตรียมตัวสำหรับสงกรานต์ปีนี้ใครที่ไม่มีโปรแกรมไปไหน จะอยู่จังหวัดใกล้เคียงยังไงก็สามารถมาที่จังหวัดสงขลาบ้านเรากันได้นะคะ